สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับแต่ว่าเราเก็บโฉมเป็นโฉม เอส พี นะครับตัวนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบครับชุดใบดันใหม่หางใหม่นะครับอ่าใบดันใหม่หางใหม่นะครับเพื่อนๆท่านใดได้ไปนะครับคันนี้คุ้มๆเลยนะครับสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนนะครับสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทถ้วนนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับทำไมถึงติดตั้งชุดใบดันใหม่นะครับคันนี้ก็เป็นรถตักมาก่อนนะครับคันนี้เป็นรถตักมาก่อนนะครับสวยๆเลย อ่านะครับลูกหมากซีลล้อซ้ายขวาต่างๆนะครับเปลี่ยนเช็คให้เรียบร้อยนะครับรถสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมใช้พร้อมลุยครับพร้อมใช้พร้อมลุยค่ะดูเครื่องยนต์ครับ ชัดเจนนะครับไม่หลวมไม่ไอนะครับใครที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะครับมาพร้อมกับผานพรวนใหม่นะครับของค่ายนาซานะครับสุดท้ายเก็บงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับวันนี้รีวิวนะครับทดสอบโดยน้องนาทีนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับ